จากสถานีไถจงนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปโรงแรมครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศสถานีไถจงครับ มาถึงตอนนี้ประมาณอากาศประมาณ 32 ครับ เมื่อกี้ดูป้ายตรงสถานี แดดนั้นค่อนข้างร้อนเลยนะครับ ดีครับที่ตัวโรงแรมเรานั้นใกล้ๆกับสถานีครับ เดินไปนิดเดียวครับ นี่ครับก็อยู่แถวเซเว่นตรงนั้นครับ เดี๋ยวรอในร่มเหมือนครับ ร้อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม BenYot ด้วยนะครับ ไปครับ นี่ครับ ตัวโรงแรมนิดเดียวเลยนะครับ จากสถานีไม่เกิน 100 เมตรครับ น่าจะสัก 50 เมตรเองครับ เราก็มาถึงกันแล้วครับ Chance Hotel Taichung ครับ อยู่ทางซ้ายมือของเราครับ นี่ครับโลโก้ CH ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะครับ ห้องที่เราจองมาจะเป็นห้อง4ท่านแบบมีหน้าต่าง ที่เรามาพักจะเป็นคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ 2 คืนนั้นจะตกอยู่ประมาณ 4,400 กว่าบาท ตกคืนหนึ่งประมาณ 2,200 บาทครับ ถ้ามาวันธรรมดาก็อยู่พันกลางๆครับ นี่ครับตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปีหน้านะครับ ตัวพวกนี้ครับก็จะออกกฎหมายใหม่นะครับ จะไม่ได้เตรียมไว้ให้ในแต่ละห้องแล้วครับ ในส่วนของพวกยาสีฟัน นี่ครับหวีผ้าคลุมผมนะครับ
Checking at the machine.
เป็นจุดมาให้หยิบตรงนี้นะครับ โอเค
Clean it.
โอเค
So if you need housekeeping, hand out this card before to for make up your room.
โอเค
Okay, and you can take a toothbrush and slippers here.
โอเค
โปรดเลือกโปรดใส่แผ่นปิดพาสปอร์ต กำลังเรียนตรวจรอ หลังจากระบุตัวตนด้วย
Phone number
หมายเลขกระเป๋า
Taiwan.
ไต้หวัน没有
No，还没关系。
กำลังประมวลผลข้อมูลการพิมพ์เอกสาร
ห้องเบอร์ 608 นะครับ 六楼是吗？
对，6楼。那房间这次订购是没有早餐的。
โอเค
好，6楼，谢谢。
โอเค谢谢ห้องของเราเบอร์ 608 นะครับ นี่ครับห้องนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูโถงทางเดินรอบๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปภายในห้องครับ 608 ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะครับ ห้องนั้นก็ใช้เป็นระบบคีย์การ์ดครับ มีให้1ใบนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมกันครับ เข้ามาฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่แขวนเสื้อผ้าครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เขามีการ์ดใส่ไว้ให้เลยนะครับ ก็สามารถนำการ์ดนี้ติดตัวไปได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเปิดไว้ครับ ตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตู้เย็นเล็กครับ ภายในนั้นก็ไม่ได้มีน้ำให้นะครับ อ๋อน้ำจะอยู่ด้านตรงนู้นครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ห้องนี้นะเป็นห้องสำหรับ4ท่านนะครับ อันนี้ก็ถ้าต้องการ make up room ก็จะแขวนตรงนี้ไว้ครับก่อนเวลา บ่าย 2 โมงครับ เราพักกัน2คืนนะครับที่นี่แล้วก็มีหัวเตียงให้นะครับมี โต๊ะหัวเตียงให้ครับตรงนี้ก็สวิตช์แอร์ปลั๊กนั้นก็จะเป็นแบบแบนนะครับ นี่ครับ มีหมอนให้ เตียงละ2ใบครับห้องนี้4ท่านครับมาดูฝั่งนี้กันต่อครับก็จะมีในส่วนของพัดลมให้ด้วยครับ แต่มาช่วงนี้ร้อนมากครับไม่น่าได้ใช้ แล้วก็ตรงนี้เป็นทีวีจอแบนครับมีน้ำดื่มให้4ขวดนะครับมีทิชชู่ให้มีพวกชากาแฟให้ครับนี่ครับมีแก้วกาแฟมีกาต้มน้ำร้อนมีไดร์เป่าผมให้ครับ ตรงนี้ก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็มาเป็นจุดชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวดูจุดชาร์จครับตรงนี้มี1นะครับหัวเตียงมี1ตรงนี้มีไหมข้างหลังนี้ ไม่มีครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับมาดูกันต่อในห้องน้ำครับ ห้องน้ำนั้นก็เป็น shower นะครับนี่ครับ เป็น toilet ตรงนี้นะครับมีทิชชู่ให้มีผ้าให้ครับผืนเล็กผืนใหญ่อย่างละ4ผืนครับแล้วก็มีแก้วให้นะครับ น้ำหมูน้ำแรงมากครับ โอเคเลยครับแล้วก็ตัวสบู่นั้นก็จะเป็นสบู่กดนะครับ น้ำแรงครับ โอเคก็ห้องนี้นะครับที่ Chance Hotel ครับที่ไถจงจองมาวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ตกคืนนึงก็ประมาณ 2,000 ต้นๆประมาณนี้ครับห้องนี้ครับนอนได้4ท่านครับ มาดูกันต่ออีกนิดนึงครับห้องนี้นั้นก็จะมีวิวด้วยนะครับนี่ครับ ก็จะหันไปทาง ตรงนี้ครับเป็นสถานีรถไฟไถจงนะครับนี่ครับที่เมื่อสักครู่เราเดินข้ามมาตรงนี้ครับเมื่อสักครู่เราเดินข้ามมาตรงนี้นะครับปึ๊ดแล้วก็มาถึงเลยครับตรงนึงก็สถานีรถไฟไถจงครับ นี่ครับห้องนี้นั้นก็แดดดีด้วยครับสามารถ ซักอะไรตากอะไรได้เลยครับ นี่ครับบริเวณชั้นหนึ่งก็จะมีเป็นห้องน้ำมี นี่ครับ laundry นะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ปิดอยู่ครับเปิดตอนเช้านะครับ 7 โมงถึงเที่ยงครับ อ๋อยังไม่ปิดนะครับ ปิดเที่ยงคืนครับนี่ครับมีตู้กดน้ำแล้วก็มีเป็นเครื่องซักผ้านี่ครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับของตัวโรงแรมครับ Chance Hotel โรงแรมที่พักกลางเมืองไถจงอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟไถจงเพียง 200 เมตรจากไถจง station เดินทางสะดวกใกล้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้แหล่งท่องเที่ยวโรงแรมสะอาดราคาไม่แพงมีพนักงานต้อนรับ 24 ชั่วโมงเพื่อนๆที่มาไถจงแนะนำเลยครับที่โรงแรม Chance Hotel ครับ นี่ครับตัวโรงแรม Chance Hotel นะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวครับ ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ครับอยู่ตรงหัวมุมครับ ก็เรียกว่าสะดวกครับโรงแรมนี้